สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสัตคุณศรีประกอบสุขครับ
ผมชื่อเด็กชายวรปัตรป่าไม้ทองครับ
ผมชื่อเด็กหญิงฟริดาศิลาค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนอนุบาลท่าหลวง จังหวัดลพบุรี วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ ผลงานสิ่งประดิษฐ์ กลุ่มเกษตรและสิ่งแวดล้อม ที่มีชื่อว่าถังขยะรักสิ่งแวดล้อม Eco Friendly Bin ความเป็นมาโดยโรงเรียนอนุบาลท่าหลวงได้จัดทำโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School เพื่อให้โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด สวยงาม น่าเรียน น่าอยู่ น่าดู แต่เนื่องจากโรงเรียนของเรามีนักเรียนจำนวนมาก จึงทำให้มีขยะเป็นจำนวนมากตามมา หากนำมาคัดแยกขยะให้ถูกวิธี จะสามารถเพิ่มประโยชน์และเพิ่มมูลค่าให้กับขยะได้ คณะผู้จัดทำจึงคิดค้นการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ด้วยการคัดแยกขยะประเภทขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง เพื่อนำขยะบางส่วนกลับไปใช้ประโยชน์ และเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิล วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสร้างเครื่องมือในการคัดแยกขยะ ต้นทางประเภทกระป๋อง และขวดน้ำได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ 2. เพื่อฝึกจิตสำนึกให้กับนักเรียน ในการคัดแยกขยะให้ถูกวิธี 3. เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับขยะประเภทกระป๋องและขวดน้ำ 4. เพื่อนำเอาความรู้จากการเรียนวิทยาศาสตร์มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ขั้นตอนการทำงานของถังขยะรักสิ่งแวดล้อม ถังขยะรักสิ่งแวดล้อมมี 2 ระบบคือ การแยกขวดแก้วกับขวดพลาสติกออกจากกัน และแยกกระป๋องอลูมิเนียมกับกระป๋องสังกะสีออกจากกัน โดยมีหลักการทำงานดังนี้
1. การแยกขวดใช้หลักการแรงโน้มถ่วงของโลก เป็นตัวทำให้ขวดไหลลงมาตามรางคัดแยก และใช้ระบบของคานเป็นตัวคัดแยกขวด เพราะน้ำหนักของขวดแก้วกับขวดพลาสติกมีน้ำหนักที่แตกต่างกัน ซึ่งขวดแก้วที่มีน้ำหนักมากจะกดคานและหล่นลงไปยังช่องเก็บขวดแก้ว ส่วนขวดพลาสติกที่มีน้ำหนักเบาจะไหลและหล่นลงไปยังช่องเก็บขวดพลาสติก จึงทำให้เราสามารถแยกขยะสองประเภทนี้ออกจากกันได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
2. การแยกกระป๋อง โดยนำเอาแกนแม่เหล็กถาวรจากลำโพง มาเป็นตัวคัดแยกโลหะ กระป๋องจะไหลลงไปผ่านแม่เหล็ก แต่แม่เหล็กจะไม่ดูดกระป๋องอลูมิเนียม กระป๋องก็จะไหลลงไปในช่องเก็บอลูมิเนียม แต่หากมีกระป๋องเหล็กหรือกระป๋องสังกะสี แม่เหล็กจะดูด และแม่เหล็กจะเหวี่ยงไปลงในช่องเก็บสังกะสี จึงทำให้สามารถคัดแยกขยะประเภทกระป๋องทั้งสองชนิดนี้ออกจากกันได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพครับ
จุดเด่นของผลงานถังขยะรักสิ่งแวดล้อมเป็นเครื่องมือคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง สามารถคัดแยกขยะได้4ประเภท คือขวดแก้ว ขวดพลาสติก กระป๋องอลูมิเนียม กระป๋องสังกะสี โดยขยะทั้ง4ประเภท สามารถนำไปขายให้กับร้านขายของเก่า เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับขยะได้อีกด้วยค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ